คลิปนี้เดี๋ยวพามาประกอบไดร์ ฮอนด้าคลิกคาบู เป็นงานโมนะครับ อันนี้เป็นไดร์จีน ลูกค้าบอกว่าไปซื้อไดร์เขาบอกว่าแรงไดร์แรง 400 ซีซีนะครับ เอามาใส่ก็ยังไม่แรงพอนะครับ เป็นไดร์จีนก็เลยเอามาให้ช่างบู้โมให้ใหม่นะครับ ดูครับเต็มเลยนะครับ ประกอบกันเลยครับ ใส่สปริงเลย ของเขาตีตา 400 ซีซี ของช่างบู้นี่ต้องตีสักเท่าไหร่ดีล่ะ สักพันเลยไหม <laughs> ขนาด 400 ซีซียังลวดเล็กนิดเดียวเอง เราต้องตีสัก1,000 ซีซีแล้วเนาะ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ 400 ซีซี แต่ดูขนาดลวดอะไรยังเท่าเดิมก็ตีตามั่วไปอย่างนั้นครับ ไดจีนเนาะ นี่อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะไดจีนนะ เอ้าล็อกไม่อยู่ เอ้ายังล็อกนะ เอ้า <laughs> เด้งอีกแล้ว ไอ้นี่ก็เริ่มล้าแล้ว ไอ้ตัวกดเราเนี่ย เริ่มล้า ต้องหาตัวกดแรงๆ แต่งสาย จัดจระบีด้วย เป็นน็อตเลย ไปเดี๋ยวเราไปเทสกัน หมุนซ้ายนะครับไดรถเล็กส่วนมากก็หมุนซ้าย โอเคจบส่งงานนะครับ ใครสนใจพันโมซ่อมทักแชทหาช่างบูได้นะครับ รับโม ทุกรุ่นครับผม